SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชามน นิตตันจัดบริจาคโลหิต100 ล้านซีซี โลหิตชาวอมตะเพื่อสภากาชาดไทย
เมื่อเร็วๆนี้บริษัทนิตตันประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ภายใต้ชื่อโครงการ 100 ล้านซีซีโลหิตชาวอมตะ เพื่อสภากาชาดไทย โดยมีตัวแทนผู้บริหารและพนักงาน บริษัทนิตตันประเทศไทยจำกัด ร่วมบริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น 51 ท่าน อีกทั้งภายในงานยังมีกิจกรรมนันทนาการสร้างความสนุกในงาน พร้อมมอบของที่ระลึกเป็นหนังสือคาถาวิกรรม และข้าวสารซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าในชุมชน ตำบลโคกเปราะ จังหวัดฉะเชิงเทราให้แก่ผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้อีกด้วย
มาเล่ เอนจิเนียริ่ง เซ็นเตอร์ เอเชีย เปิดบ้านต้อนรับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คุณวสันต์วันแก้ว กรรมการผู้จัดการบริษัทมาเลสยามฟิลเตอร์ซิสเต็มจำกัด พร้อมด้วยมิสเตอร์ลาฟ คาเลน General Manager บริษัทมาเลเอนจิเนียริ่งเซ็นเตอร์เอเชียร่วมประชุมหารือกับอาจารย์ดร.สนันเขม อิดโลด อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมยานยนต์ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วิทยาเขตพัทยา เพื่อกำหนดความร่วมมือเพื่อรับนักศึกษาฝึกงาน และแผนงานในการรับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปฏิบัติงานที่บริษัทเมื่อเร็วๆนี้